ຈະໄປເວົ້າພາສາອັງກິດແບບເມື່ອຍມື
ແມ່ນແລ້ວພວກເຮົາนั่นจะมาระยะทำอีกันยังวุ้นขนาดนี้แล้วก็เสิร์ชฮอตพุ้นไปกันไหนพวกเราตามมาเบิ่งนะ
ຊິໄປຝຣັ່ງຢ່າລືມຫຍັງ
ລືມບໍ່ໄດ້ຄືປາແດກຊຸມເຈົ້າເພາະວ່າຫຍັງເຮົາມາກິນປາແດກຕ້ອງມີປາແດກແມ່ບັກເບນຕຳແຊບຕຳນົວຕ້ອງຕຳແມ່ບັກເບນ
ແລະຄວາມເຊື່ອຂອງບ້ານຂ້ອຍນະພວກເຈົ້າ ແມ່ຂ້ອຍ ຕົ້ມໄຂ່ໃຫ້ຂ້ອຍ ແລ້ວຫໍ່ຂີ້ດິນ ອັນນີ້ຂີ້ດິນເນາະ ຂີ້ດິນ ຄືທຸກຄັ້ງທີ່ຂ້ອຍຈະເດີນທາງແບບໄປໄກໆ ຕອນຂ້ອຍໄປເດີນທະເລຫັ້ນນະ ແມ່ຂ້ອຍຫໍ່ຂີ້ດິນໃຫ້ຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍເອົາໄປນຳ ແລ້ວກໍໄວ້ແບບຫົວບ່ອນນອນ ແລ້ວຕອນກັບມາຂ້ອຍກໍໄດ້ເອົາຂີ້ດິນນັ້ນນະກັບມານຳ ອັນນີ້ເປັນຄວາມເຊື່ອຂອງບ້ານຂ້ອຍເນາະຂອບຄຸນເจ้า ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะ
ຮອດສຸວັນນະພູມແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະຕ້ອງໄປບ່ອນທີ່ວ່າປ່ຽນຍົນເນາະ ປ່ຽນຍົນ ເອີ ນີ້ ເຂົ້າບ່ອນນີ້ຈ້າ ພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະໄປ Paris
ໃກ້ແລ້ວ
ໃກ້ແລ້ວ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ ປານຜັກຕົ້ມ ປະບຳກຸ້ງຕ້ອງລອງ ນີ້ເອື້ອຍເຂົາບໍ່ເຄີຍກິນນີ້ ເອົາມາຮອດຝຣັ່ງເສດ ເຈົ້າ ເຂົ້າຈ້ະ ເຂົ້າໜຽວຈ້ະ ກຳລັງຈະອອກໄປນອກ ອາກາດຢູ່ນອກປະມານສິບປາຍອົງສາ ແຕ່ວ່າຢ້ານໜາວ ກະເປົາພາຍໄປນຳ ແຕ່ວ່າເອົາໄວ້ທາງໃນ ດອກໄມ້ແຄມທາງມັນກໍງາມຄືກັນເລີຍ ມາຊອກເກັບໜໍ່ໄມ້ເມືອຂາຍຢູ່ລາວ ພໍໄດ້ຄ່າປີ້ຍົນກັບບ້ານ ເຮົາຈະເຊົ້າຈຳແລງກໍຄືເຮົາຈະເຊົ້າຈຳແລງກໍຄື
ตอนนี้เจ็ดโมง
ບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ຍົນບໍ່ແລ້ວເນາະ
ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วแต่ว่ายังมีแดด
ຕອນ ນີ້ກໍ ບໍ່ໄດ້ນອນ ຕອນນີ້ເຈັດໂມງແລງເນາະ ແຕ່ວ່າຕາເວັນຍັງແຍງຕາເຂົາຢູ່ນີ້ ເລື້ອຍໆເປື່ອຍໆຍ່າງ ພວກເຈົ້າດອກໄມ້ແຄມທາງຢູ່ຝຣັ່ງຄືງາມແຮງ ດອກທິວລິບດອກອີ່ຫຍັງກໍແບບເກີດເຕັມຈ້າ
มันเป็นดอกอันนั้นอย่างพอวะ ดอกเดซี่
ดอกเดซี่ โดยเขากำลังถ่าย สวย
ฉันเอง
ไหนไหนก็มันเป็นอย่างก็
นาซิซิส
น่าสิ
สวย
พวกเขากำลังจะไปเก็บหน่อไม้
Let's go.
Let's go เบิ่งอ๋อ นี่คือหน่อไม้เด้อพวกเจ้า
นี่เห็นปะ
มัน
ก็เป็นแนวนี้เนาะ
เออ ลูกหน่อไม้ นี่นาหน่อไม้แบบ เอาไปแกงได้เลยดินี่นะโอ้ยพวกเจ้า
แต่มันยังไม่ไง
คนลาวอยู่ใส่กับบ่ตายหญ้าอยู่ใส่หน่อไม้อยู่ใส่ของเก็บกินเลยเบิด
หน่อไม้ได้นี่นะ หน่อไม้สมเจ้าเห็นบ่ไหม
ป้าละ
ได้ได้ได้อยู่ในนี่
เบิ่งหน่อไม้นี่
หน่อไม้ฝรั่งบอกให้เจ้าเบิ่งแหน่เอ้า
นี่หน่อไม้ฝรั่งอ่ะ นี่
เห็นแล้วบอกว่าติ
ได้ไปแกง
มาฮอด
ออกจากป่าหน่อไม้เนาะตอนนี้กำลังจะไปเก็บกระเทียม จะไปเก็บกระเทียมกันเก็บกระเทียมก็มาจ้ะ
เก็บกระเทียม
เบิ่งสุดมีนาที่จะมาเก็บกระเทียมพวกเจ้า ไปเก็บกระเทียม ป้ายเตือนเตือนอย่างบ่มีห้ามตัดไม้
อ้าวก็แม่นแหละมีดมาตรวจๆรูดเฮาก็ยังบ่แม่นความเฮาบ่
มันคืออันใบกระเทียมใส่ตำบักหุ่งบ้านเฮาหั่นแหละ
เออได้กินได้ดมมึงแม่บ่เสือเฮา
นี่ เด็ดเอาจ้ะ ใส่ตำบักหุ่งกระแซบคือใบกระเทียมบ้านเฮาเลยหอม กระเทียม
หลายมัดเลย
เป็นเงินหลายมัดเด้อพวกเจ้านี่เต็มถุงจ้า
หลายมากเลยเนาะ เลยมันละสองโลเด้อ
เออใช่อ้ายจะมาได้ไปเฮ็ดส้มนี่ก็เด้อส้มเฮาเบิดนี่เอาไว้เอาเอาเฮ็ดไปต้มไว้ไปขายมื้อมันเพิ่มเมียแม่ก่อน
ตัวเอง
เอาเว้าแม่
ได้ได้เฮ็ดได้ใส่นี่
อันนี้เพิ่นบอกว่าเป็น
ต้านดองกระทิง
ผักบุ้งฝรั่ง
เออ
แต่
ดองกระทิงแต่เขาจะได้ขายเนาะอันนี้ก็ได้
มีเอื้อยหักเพิ่นว่า
แล้ว
อยู่เสียงขวางก็มี มีแท้ว่าพวกเจ้าอยู่เสียงขวางอะนะ
ในห้วยมันนกเด้อห้วยมัน
อยู่แถวในห้วยมันเนาะว่าซั่น
อ่ะตอนตอนนั้นมันหา
นี่เธอจะกินให้เบิ่งเด้อ
เชิญเชิญธรรมดาเชิญเอาเอาเจ้าทาน
เธอก็เอาอันนี้ออก
อ้าวแมน
รสชาติแบบ ส้มๆ
เออวันนั้นเนาะ
แจ่วส้มนี่
โอ้นี่คุณมีคนเอามาแล้วกะเอ้ยเอาหมดเราไม่เอากลับอยู่บ่ทิมไว้อยู่ห่างเราไม่ได้เอามา
อยู
เอาไว้จะเม็ด
่ เขตใดมีเด้นอกจากเขตเสียงเชียงขวาง